คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวันนะครับเที่ยวแบบว่าทั่วเมืองภูเก็ตแบบดั้งเดิมขนาดแท้ตอนนี้นะครับถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะครับและผมแนะนำที่นี่เลยครับห้องอาหารของโรงแรมดิวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตองซึ่งที่นี่นะครับมีอาหารมากมายให้คุณเลือกสรรได้ลิ้มลองลิ้มรสกันนะครับแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรติจากเชฟไพโรจน์เป็นหัวหน้าเชฟที่นี่นะครับมาพูดคุยมาแนะนำอาหารนะครับว่าถ้าเกิดมาที่นี่ต้องสั่งเมนูไหนและทำไมถึงต้องสั่งเมนูเหล่านี้นะครับตอนนี้อยู่กับเชฟไพโรจน์แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับอยู่กับเชฟที่เป็นคนรังสรรค์อาหารสุดยอดแบบนี้นะครับเชฟครับถ้าเกิดมาที่นี่ต้องสั่งเมนูไหนที่แบบพลาดไม่ได้เลยครับ
ครับ ก็ไทย appetizer ครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น main course เราก็เป็นพะแนงปลาแซลมอนนะฮะ
พะแนงปลาแซลมอนอย่างนั้นขอให้เชฟพูดถึงไทย
ครับแนะนำ
appetizer หน่อยครับว่ามีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
ของเรานี้ที่นี่ของเราจะเป็น mix รวมระหว่างไทยของไทย appetizer นะฮะ
ฮะ
ซึ่งกุ้งสโลงตัวนี้เราใช้หมี่หมี่หุ้นของภูเก็ต
หมี่หุ้น
มาพันครับผม
อ๋อเรียกว่าเป็นหมี่ของภูเก็ตเลย
ครับผมรสชาติจะออกเค็มนิดๆแล้วก็เอามาพันกับกุ้งรสชาติมันจะออกมาพอดีได้มากครับ
นะฮะ อ๋อ กลมกล่อมเลยใช่ไหมครับผมรับรองเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในปากผมอย่างแน่นอนเลยนะฮะแล้วต่อไปมีอะไรครับ
ใช่ครับผม ครับผม อ่าเป็นสเต็กไก่สเต็กไก่ตัวนี้เราต้องบอกว่าเราหมักเองแล้วเราก็ทำซอสขึ้นมาเองนะฮะสูตรเฉพาะของที่นี่นะครับผมครับผม
ครับ อืมสูตรเฉพาะเลย
ปอเปี๊ยะนี่เราก็ทำเองนะฮะคือใช้กรรมวิธีที่เราผัดแล้วก็มาห่อเองซึ่งเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นสูตรของที่นี่เหมือนกันนะฮะ
ฮะ อื ม อ๋อเรียกว่าทั้งสามอย่างนี้ไทย appetizer นะครับเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลย
ครับผม ครับผม
หาทานที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับทีนี้มาถึงจานหลักของเราบ้างพะแนงปลาแซลมอนนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผมปลาแซลมอนของเรานี่ซึ่งสั่งมาจากอ่านอร์เวย์แล้วก็
ครับ
หั่น
โอ้โห
มาทั้งหนังแล้วย่างให้กรอบครับผม
โอ้เรียกว่าความสดใหม่นี่เรียกว่าไม่ต้องพูดถึงเลยสดแน่นอน
ใช่ครับผม
นะครับผมรสชาตินี่ออกไปในทางไหนครับ
ก็เผ็ดนิดเผ็ดร้อนในออกสไตล์ของไทยๆครับซึ่งเนื้อปลานี่จะเขาจะนุ่มแล้วก็หวานอยู่แล้วครับผม
อืม และสุดท้ายนี้นะครับให้เชฟไพโรจน์ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วต้องมาที่นี่ต้องสั่งเมนูเหล่านี้สักนิดนึงครับ
ก็ถ้าเกิดมาที่ ดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตองนะครับเชิญที่ห้องอาหารภูเก็ตคาเฟ่นะครับสั่งอาหารเหล่านี้ รับประกันเลยครับผมเชฟไพโรจน์รับประกันครับรสชาติครับผม
เชฟครับแล้วถ้าเกิดคนที่ซื้อแพ็กเกจบินดีอยู่ดีของบางกอกแอร์เวย์สมานะครับจะสามารถมีส่วนลดอะไรได้บ้างไหมครับที่นี่
ก็ถ้าเกิดใครที่ซื้อแพ็กเกจของบินดีอยู่ดีของบางกอกแอร์เวย์นะครับ
ครับ
ทาง ห้องอาหารภูเก็ตคาเฟ่ของเรานี้ยินดีเลยครับส่วนลดห้าร้อยบาท
อ๋อที่เป็นคูปองมาสามารถมาใช้ได้ที่นี่
ก็มาใช้นี่ ใช่ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับ
โอ้โห
ผมรับประกันคุณภาพ อาหารรสชาติอร่อยแน่นอนครับผม
โอ้โหนะครับเชฟไพโรจน์รับประกันขนาดนี้นะครับต้องมาแล้วนะครับที่นี่มาชิมอาหารเหล่านี้เรียกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับที่นี่ดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตองนั่นเองครับและวันนี้นะครับทางรายการ
ครับ
Discover Thailand ต้องขอบคุณเชฟไพโรจน์มากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
และนี่นะครับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของผมครับกับทริปบินดีอยู่ดีโดย Bangkok Airways ซึ่งใครอยากจะมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวกับบรรยากาศแบบนี้เป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริงและยังมีสิ่งดีมากมายรออยู่อีกให้คุณได้สัมผัสนะฮะคลิกไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกแอร์ ดอท คอม สแลช แพ็กเกจ ครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและในครั้งหน้านะครับผมจะพาไปที่ไหนต้องคอยติดตามชมนะครับวันนี้ขอตัวไปดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อาหารที่น่าทานตรงหน้าผมก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมญี่ปุ่นธนัทธนเจริญชัยและรายการ Discover Thailand ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ